สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ และทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอผมในตอนนี้นะครับ โอเค เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ก็ ของหลวงนั่นแหละครับนะครับ ของหลวงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเรื่องอ่า สายสะพายปืนนะครับ สายสะพายนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสายสะพายแบบสามจุดนะครับ แบบปืน HK นะครับ ก็คือ จุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วก็จุดที่สามครับ วิ่งได้นะครับ นะครับสองสามวิ่งได้หนึ่งก็คือมัดตายไว้นะครับ อันนี้ผมใช้สายสะพายของของหลวงครับที่มันแถมมานะครับ ที่มันอยู่ในชุดมันเนี่ยนะครับ ถ้าใครเบิกของหลวงมาจะรู้ว่าเออมันจะมีสายมาให้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ล้างมีคู่มงคู่มืออะไรพวกนี้ครับ คราวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมสะพายแบบสองจุดดูก่อนนะครับ คือสะพายสองจุดมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันจะมีปัญหาอ่ะตอนนี้ผมสะพายแบบสองจุดนะครับหนึ่งสองนะครับ ก็เวลาเรายิงเสร็จปุ๊บเราทิ้งปืนลงมาเนี่ยครับ ปืนมันก็จะอาจจะแกว่งๆหน่อยนึงครับ ปากกระบอกปืนอาจจะไม่ชี้ลงล่างมันสายสะพายจุดเดียวนะครับ มันจะมันจะเอียงๆหน่อยนึงประมาณนี้นะครับนะครับ อ่ะนะครับ มันจะเป็นเงี้ย นะครับ เกิดสายสะพาย สามจุดนะครับ ก็ผมก็เลยหาวิธีทำนะครับทำยังไงให้มันจะสะพายแบบ HK ได้ครับ จริงๆก็อยากได้สายสะพายจุดเดียวครับ ถ้าเกิดเป็นสายสะพายจุดเดียวเนี่ย เราก็ เฉียงไหล่เรา มันก็อยู่อย่างนี้นะครับ ปืนก็อยู่ตรงๆนี้นะครับ ยกขึ้นมายิงนะครับ คราวนี้เราไม่มีสายสะพายจุดเดียวครับ เราก็เอาของที่มีอยู่นะครับ ของพื้นๆนะครับ ที่มันมากับชุดมันนี่แหละนะครับ ที่เราเบิกมาเนี่ย มาทำเป็นสายสะพายแบบ HK ครับนะ เดี๋ยวผมลองสะพายแบบ HK ดูนะครับ ก็ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะผมว่าครับ เป็นนั่งคิดไปคิดมาก็หาวิธีทำนะครับ เดี๋ยวนะ มัน ตรงหูกระวิงข้างหลังมัน มันอันนี้ยากไปหน่อยนะครับ แป๊บนึง นะครับ อ่านี่ครับ ผมก็จะสะพายอย่างนี้นะครับ สะพายอย่างนี้นะครับ ก็ปรับปรับสั้นยาวได้เหมือนเดิมนะ ปรับสั้นยาวได้เหมือนเดิม อืมนะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้ผม ผมสะพายแบบ สะพายแบบ HK นะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรายกขึ้นมายิงนะครับ เราทิ้งปืนนะครับ ปืนก็จะห้อยลงมาเหมือนเราใช้สายสะพายจุดเดียวนะครับ เรายกขึ้นมายิงนะครับ เปลี่ยนบ่าได้เหมือนกันนะครับ โดยที่มันไม่ได้ติดขัดอะไรมากนะครับนะครับ เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยง่ายๆเลยนะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ หรือจะสะพายอย่างแบบอื่นก็ได้นะครับ สะพายอย่างนี้ได้นะครับอ่ะอย่างเงี้ย จริงๆตรงหูหูกวินหน้าเนี่ยมันจะล็อกได้ ถ้าเป็นของแบบสาย HK จริงๆอ่ะมันจะล็อกได้ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ สะพายอย่างนี้ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ มันมันจะมีวิธีสะพาย หลายแบบอยู่ครับ ที่ผมเห็นเขาทำทำมานะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อไอ ไม่ต้องไปซื้อสายสะพายใหม่นะครับ เอาสายพื้นๆเดิมๆนะมาทำครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว มาลองดูเลยว่านะครับ ผมทำยังไงนะครับ มันถึงเป็นสายสะพายแบบนี้ สายสะพายแบบคล้ายๆ HK นะครับนะครับ ก็ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะผมว่านะครับ เพิ่มความ สะดวกให้เรานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวทอดก่อน ได้ทำตามกันไปทีละขั้นตอนนะครับ โอเค คราวนี้มาดูวิธีทำสายสะพายนะครับ ก็ มันจะมีสายนะครับ ธรรมดามาเส้นหนึ่งแล้วก็มีห่วงอย่างนี้สองอันนะครับ นะครับ ตอนที่เราเบิกมานะครับ ก็ พับครึ่งครับ พับสายสะพายครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ ให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เท่ากันครับ แล้วก็เอาห่วงสอดเข้ามานะครับ สอดเข้ามานะครับ อ่าสอดไปอันหนึ่งนะครับ ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็หยิบปลายมันมาครับ หยิบปลายมาครับ แล้วก็ สอดเข้าด้านหนึ่งนะครับ สอดเข้าไป เอาสองเส้นเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ครับ ครับ แล้วก็ สอดออกครับ อย่างนี้ครับ นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วลูดครับ นะครับ ลูดอ่า ลูดเส้นเส้นล่างนะครับ มันจะมีเส้นบนกับเส้นล่าง ลูดเส้นล่างนี้ครับ นะครับ ดึงเลยครับนะครับ นะครับ ให้มันออกมาเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มีห่วงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ที่ปรับได้ครับ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งที่ยาวอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ เอาปลายาวๆเนี่ยครับสอดนะครับ สอด เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีโต๊ะนะครับ สอด สอดจากหลังมาหน้าครับสอดหูช้างเนี่ยหูกระวินเล็กเนี่ยนะครับ สอดหูเล็กเนี่ยครับ ถ้าใครมีหูใหญ่ๆมา มาใส่ก็มันจะดีมากเลยครับสายมันจะวิ่งได้สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้สายมันจะวิ่งยากหน่อยเพราะว่าหูมันเล็กนะครับ สอดเข้าไปครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปลายที่เราสอดเมื่อกี้นะครับ มาคล้องคล้องหูนี้นะครับ คล้องเข้าไปนะครับ ดึงนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะนี้แหละตอนนี้นะครับอย่างนี้แหละนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาปลายที่เราสอดเสร็จเมื่อกี้นะครับ อย่างนี้นะอย่างนี้นะ ปลายเมื่อกี้นะครับ มาสอดเข้ากับหูกระวินหน้าครับมัดเลยครับหูกระวินหน้าเราจะมัดตายไว้เลยครับ มัดยังไงก็ได้นะครับให้มันอยู่นะครับ มัดตายไว้เลย นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยถนัดเว้ย เอ่อนี่นะครับมัดตายไว้นะครับ แล้วก็ดึงครับนะครับให้มันรัดหูกระวินหน้าครับ เสร็จแล้วนะครับนะครับ นะครับไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับคล้ายๆกับสาย HK สามจุดครับจุดสังเกตก็คือตรงนี้จะมัดตายครับตรงนี้สายจะวิ่งได้ครับแล้วก็ตรงกลางสายก็จะวิ่งได้นะครับ เวลาสะพายแล้วก็สะพายเส้นเส้นนี้นะครับเส้นนอกนี้นะครับ นะครับ ให้ ให้สายที่มัน อ่าเนี่ย ติดกับตัวปืนนะเราจะสะพายแบบนี้นะครับ นะครับ อืม อ่าอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ อ่าครับข้อดีของมันก็คือปากกระบอกปืนเราจะทิ่มลงครับเหมือนกับสายสะพายจุดเดียวแล้วก็ เวลาเราเปลี่ยนบ่านะครับมันก็จะไม่ติดไม่ขัดนะครับเพราะว่ามันจะมีสายเนี่ยวิ่งได้นะครับ แล้วก็เวลาเรา ยิงเสร็จปุ๊บเราทิ้งปืนมาให้เหลือเป็นเหมือน อ่าปากกระบอกปืนชี้ลงพื้นเนี่ยครับ ไอ้สายที่มันติดกับตัวปืนตัวเนี้ยครับมันจะช่วยดึงปืนให้ติดอยู่กับตัวเราตลอดนะครับ มันจะไม่เกะกะเท่าไหร่มันจะไม่ดิ้นเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เบิก ปืนไปใช้ครับน่าจะเป็นวิธีการทำสายสะพายที่ ก็ได้นะนะครับนะครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับ นะครับใครชอบใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ จะเป็นการสนับสนุนผมนะครับนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมครับ